การคิดที่มีประสิทธิภาพเนี่ย คิดที่มีประสิทธิภาพคืออะไรคุณต้องคิดด้วยหลักของเหตุและหลักของผลคุณต้องคิดให้มันเชื่อมโยงกันเป็น logic อะไรพวกนี้นะฮะ สุดท้ายถ้าคุณคิดดีเนี่ยคุณคิดไม่ถูก คำถามคือคิดไม่ถูก ตัดสินใจพลาดเห็นไหมฮะ เราจะตัดสินใจพลาดพอตัดสินใจพลาดเวลาที่มันสูญเสียไปเวลาคือทรัพยากรที่ยิ่งใหญ่ เราก็จะสูญเสียทรัพยากรบางอย่างไปแต่ถ้าเราคิดได้ถูกต้องบนพื้นฐานของ logic เนี่ย สุดท้ายมันจะลดเวลาและลดทรัพยากรได้ Logical Thinking เนี่ยมันคือแนวคิดหรือความคิดเชิงตรรกะ เพื่อจะนำไปสู่ตัวหนึ่งที่เรียกว่าถ้าคุณมีความคิดเชิงตรรกะแล้วเนี่ย คุณจะนำไปสู่แนวคิดที่เรียกว่า Critical Thinking step ที่หนึ่งคือเฮ้ยเราคิดมีลำดับขั้นตอนนะ มันเป็นเหตุเป็นผลนะ scenario เนี่ยมันเป็นการเขียนภาพที่ต้องสามารถบรรลุเป้าหมายได้แต่ผมบอกเลยการเขียนภาพ ย้อนกลับไปครับถ้าภาพที่คุณเขียนสเปซสปาแบบนี้ logical thinking คุณก็จะได้แต่อาจจะช้าแต่ถ้าคุณเขียนภาพได้เป็นแบบนี้คุณอาจจะ work นะฮะ อันที่สองมองภาพรวมก่อน ก่อนที่จะอ่านโจทย์ทุกข้อเนี่ยผมอยากจะให้มองภาพรวมก่อนเลือกสรรเส้นทางให้ดีที่สุดข้อ3เปิดกว้าง รับข้อมูลใหม่ๆไม่ติดกระดิก วางตัวเป็นกลางว่าไปตามเหตุและผล ไม่เชื่ออะไรง่ายๆเห็นไหมฮะให้ผ่านการที่มีตรรกะ หลักการของ Critical Thinking คืออะไรนะฮะคอนเซ็ปต์ของมันคือเริ่มแรกเราต้องตั้งคำถามก่อนหรือสมมติฐานก่อนนะ อย่างคำถามที่ผมบอกมาเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ผมบอกเลย อะไรทำให้เกิดโควิด หรืออาจจะพูดอย่างนี้เลยก็ได้นะฮะมีคนไม่ได้พูดอย่างนี้มาเขาอาจจะตั้งหัวข้อมาเลยว่าโควิด -19 เกิด จากห้องแลบ ที่จีน เขาพูดไปเลย วิธีการของเราเราก็จะง่ายเลยเอ้ยโควิด -19 เกิดจากห้องแลบที่จีนชัวร์ 100% มั่นใจแต่ประเด็น คุณจำคุณยังไม่เริ่มตั้งคำถามเลยอ่ะคุณได้เห็นปุ๊บคุณสรุปแล้วอ่ะนี่คือไม่ใช่ critical thinking critical thinking คุณต้องถามเฮ้ยมีคนพูดมาเฮ้ยโควิด -19 เกิดในห้องแลบที่จีนสมองคุณต้องประมวลเลยโต้แย้งไม่คล้อยตามท้าทายคุณต้องคิดเลยโต้แย้งก่อน ไม่คล้อยตาม คอนเซ็ปต์มีแค่นี้ critical thinking ท้าทายไม่คล้อยตามคืออะไรโต้แย้งก่อนเฮ้ย ใช่เหรอวะไม่ได้โต้แย้งว่าไม่ได้เกิดที่จีนนะ โต้แย้งคือตั้งคำถามก่อนมันเกิดที่จีนใช่แน่เหรอ พอเสร็จปุ๊บ พอคุณโต้แย้งเสร็จปุ๊บมันทำให้คุณไม่คล้อยตามพอไม่คล้อยตามเสร็จ คุณก็จะเกิดการท้าทายแล้วพอเกิดการท้าทายเสร็จปุ๊บคุณก็ต้องหาคำตอบที่คุณอยากรู้ไงก็ไปรวบรวมข้อมูลมา คุณอาจจะไป search ใน Google ในเน็ตในอะไรต่างๆนานา จัดหมวดหมู่ข้อมูลเลยใคร พูดอะไร นะฮะข่าววันนี้ว่าอย่างไงค่อยๆประมวลค่อยๆวิเคราะห์หาคำตอบเปรียบเทียบดูว่าข่าวไหนเป็นข่าวจริงข่าวไหนเป็นข่าวเท็จหาคำตอบที่เหมาะสมและสรุปว่าสุดท้ายแล้วมันใช่ไม่ใช่นี่คือกระบวนการของ Critical Thinking ผมมีคำถามให้เล่นครับนี่คือข้อ1นี่คือข้อ2นี่คือข้อ3ข้อ4ข้อ5และข้อ6ครับอ่ะ ข้อ1ก็คือให้เลือก2อันนี้นะฮะ ว่าคุณชอบคำตอบข้อไหนนะฮะ ชอบคำตอบข้อไหนนะฮะแล้วก็ ให้เลือกเลยว่า สุดท้าย คำตอบที่ชอบเป็นยังไงแล้วก็ให้ทุกคนเลือกนะฮะว่าได้ด้านขวาเท่าไหร่ด้านซ้ายเท่าไหร่นะครับ โดยปกติคนเราเนี่ยจะขับเคลื่อนตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางนะ ซึ่งเป็นธรรมชาติในการเอาตัวรอดซึ่งจริงแล้วมันไม่ผิด แต่สิ่งที่กำลังจะบอกคือถ้าเราโฟกัสไปที่คนที่คิดแบบ critical thinking เนี่ยหรือความคิดเชิงวิพากษ์เนี่ยเขาจะขับเคลื่อนจากการสงสัยฮะ เขาต้องตั้งคำถามนะฮะและเขาก็จะหาคำตอบโดยไม่เชื่อมโยงเข้ากับตัวเองนะครับโดยไม่เชื่อมโยงเข้ากับตัวเองนะฮะ อันที่สองเนี่ยก็คือการใช้ความรู้สึก อยู่บนพื้นฐานความกลัวเช่นกลัวตกข่าวกลัวตกเทรนอะไรพวกนี้นะฮะ อันเนี้ยต้องบอกว่าใช้ความรู้สึกอยู่บนพื้นฐานความกลัวเช่นกลัวตกข่าวกลัวตกเทรนเนี่ย อันเนี้ยต้องบอกเลยว่าอันนี้ไม่ใช่ลักษณะของคนที่คิดแบบ critical thinking นะคนที่คิดแบบ critical thinking คือคิดแบบรอบคอบขบคิดใช้เหตุผลนะฮะอันที่สามคือปิดใจมีคำตอบอยู่แล้วในใจอันนี้ก็ไม่ใช่คนคิดแบบ critical thinking คือต้องอยู่บนพื้นฐานของการเปิดใจและรับฟังข้อมูลใหม่ๆนะฮะมีอคติไม่มีเหตุผลไม่ใช่มันเชื่อมโยงมาจากตัวที่เรียกว่าที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะฮะในตัวที่เรียกว่า เขาเรียกอะไร logical thinking นะฮะต้องใช้ข้อมูลการวิเคราะห์และการประเมิน อยู่บนพื้นฐานของความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับสุดท้ายโฟกัสที่การแก้ปัญหานะฮะอันนี้คือ คนที่คิดแบบ critical thinking นะฮะ